ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ TLGN The Lagoon นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการ ลงปลั๊กอินนะครับ Optical Flare ของ Adobe After Effects CS6 นะครับ เอาละก่อนอื่น เราก็ไปดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับผม เริ่มจากเข้าไปที่ปลั๊กอินดาวน์โหลดนะครับผม ซึ่งผม ให้เครดิต by นะครับ INDY GAMER.TV แล้วก็ RAP'BEER ตัวนี้นะครับผม ให้เครดิตพี่เขานิดนึงนะครับ พี่เขา อัดคลิปวิดีโอสอนวิธีการลงให้แล้วผมก็มาอัดต่อนะครับผม <laughs> โอเค Link Download ครับ กดดาวน์โหลดไปครับ จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้ครับ เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมตั้งเป็น AE D ก็แล้วกันนะครับ ก็รอดาวน์โหลดครับ แป๊บเดียวครับ มันจะขึ้นตรงหน้าเดสก์ท็อปตรงของเรานี่แหละครับ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จพอดีครับ หลังจากนั้นเราก็ จะได้ไฟล์ WinRAR ตัวนี้มา 1 ตัวนะครับ โอเค ให้เราคลิกขวา extract here นะครับ เพื่อแยกไฟล์ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ใส่ password นะครับ ซึ่ง password อยู่ใต้นี้นะครับผม หรือใครจำได้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับผม msbeer5 นะครับผม BEER นะครับผม หลังจากนั้นคุณก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มา 1 ตัวนะครับ ซึ่งให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตัวที่เราจะใช้ก็มีแค่นี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมไม่เห็นพี่เขาพูดถึงอะไรนะครับ ก็ เข้ามาตรง Optical Flare ครับ จะมีไฟล์ 3 ตัวนะครับ ให้ใช้นะครับผม ให้คุณเข้าไปที่ ไฟล์ Program Files นี่ฮะ Adobe After Effects ครับ CS6 เข้ามาตรงนี้ครับ เข้าไปตรง Support File Plugin ครับ สร้าง Video Copilot ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณสร้างหรือไม่ก็ Copy ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับผม Copy นะครับ โทษทีนะฮะ Copy ไฟล์ครับ หลังจากนั้นก็เพจวางตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะคล้ายกันนะครับผม ก็จะมี 3 ตัวข้างในเหมือนกันครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Adobe After Effects ครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้สร้าง Composition ขึ้นมาใหม่หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งเราก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ค่อยสำคัญนะครับผม เราก็ new ครับ solid 1 อัน นะครับผม หลังจากนั้นให้เราคลิกใส่ solid ตัวนี้ มากดที่ Effect Video Copilot Optical Flare นะครับผม หลังจากนั้นให้เรา ครอบตัวนี้ Ctrl C นะครับ คือการ Copy นะครับผม ให้เรากดโอเคไปก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้นะครับผม ให้เราเข้าไปตรงนี้ครับ แคคครับ หลังจากนั้นจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้ครับ Refine Gen นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา หลังจากนั้นให้ Ctrl V ครับ เพื่อวางโค้ดที่เราได้จาก Adobe After Effects เมื่อกี้นี้ กด Generate ครับ หน้า Desktop ครับ เพื่อเลือก Save แล้วกดโอเค มันก็จะ Generate ไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็ออกไปได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรานะครับเข้ามาตรง Video Copilot นะครับผม ที่เราเซฟ Optical Flare ไว้นะครับ เข้ามาตรงหน้า Optical Flare ตัวนี้ครับ ลาก ไฟล์ที่เรา generate มาเสร็จนะครับ หลังจากนั้นให้เราปิดไปครับ เข้ามาที่ Adobe แล้วก็ Don't Save ออกจาก Adobe After Effects แล้วให้เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม รอสักพักหนึ่งนะครับผม ก็จะเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่ดิ หลังจากนั้นให้เราสร้างนะครับ Composition ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ New ครับ สร้าง Solid 1 อันครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นให้เรานะครับมาคลิกตรง Effect ครับ ทำเหมือนเดิมครับ Video Copilot Optical Flare ครับ เป็นไงครับ หลังจากนี้ภาพก็จะ ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผม เป็นไง ไม่มัวเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถปรับ Optical ตัวนี้ได้โดยคลิกตรง Option นี้นะครับผม ผมจะขยายเป็นหน้าจอใหญ่เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกนี่ครับ Preset Browse นะครับ มันจะมีไฟล์อยู่นะครับ แบบผมเนี่ย ถ้าคุณจะเห็นนะ จะมีแบบผมนะฮะ คลิกเข้าไปตรง Light ครับ มันจะมีให้เลือก หลายแบบด้วยกันเลยนะครับผม JJ Purple Bird นะครับผม มีเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ Motion Graphic นี่ครับ ดูครับ เราสามารถดูการ ใช้งานของมันได้นะฮะ ดูครับ สามารถเลื่อนได้ stroke นะครับผมไอเซนกอนะครับไม่ใช่ stroke คือ stroke มาจากไหนอะ <laughs> โอเคครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ หลังจากนั้นให้กลับมาแล้วก็ Neutral นะครับผม แล้วก็ มีอีกครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับผม คล้ายกันครับ โอ้คล้ายกันครับ Shell Light โอเค ผมลองตัวนี้กันดีกว่านะครับผม พอเราเลือกเสร็จเราก็กดโอเคครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้ฮะ อ้าว ไม่ได้ดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะขึ้นมาแบบนี้ให้ฮะ เราก็คลิก จะลากไม่ได้อะ โอเค ลากไม่ได้อะ โอเคครับ นี่ครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ มันจะขึ้นจุดให้ เราก็ลากได้ฮะ เห็นไหมแบบนี้นะครับผม เอาละ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ วิดีโอ intro ที่ผมทำจาก ตัวนี้นะครับผม โอเค ไปดูกันเลย เอาละ นี่ครับ มาดูกันเลยครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอเค เอาละ ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม